สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ที่วัดนางนองวรวิหารนะครับ ที่ประดิษฐานพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ ที่มีพุทธลักษณะที่งดงามและเก่าแก่ดั้งเดิม ที่ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถนะครับ เป็นหนึ่งในสามของประเทศไทยครับวันนี้อยู่ที่วัดนางนอง
ไทยเลยนะครับ วรวิหารนะครับ
ถูกต้องครับผม
วรวิหารนะครับ
เป็นเอ่อประดิษฐานพระมหาจักรพรรดิหนึ่งในสามของประเทศที่เก่าแก่เลยนะครับ
ใช่ครับผมประวัติคร่าวๆเนี่ยฮะวัดแห่งนี้เนี่ยไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่าสร้างในสมัยใดนะครับ แต่ว่า
แต่ว่าในรัชกาลที่สามได้เอ่อมาทนุบำรุง
ใช่ครับดูจากศิลปะแล้วเนี่ยแรกเริ่มน่าจะมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะและอย่างที่ Herokung ได้บอกนะฮะว่าล้นเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ยได้มาบูรณะครั้งใหญ่ในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะกราบไปกราบสักการะพระมหาจักรพรรดิที่
ใช่ครับผม
ถอดเครื่องทรงได้เลย
ใช่ครับเดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับผม
คือเอ่อพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับเป็นพระนามนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเข้าไปชมครับ
Herokung ครับเดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะฮะว่า เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้ง
มีพุทธลักษณะที่งดงามมาก
อุโบ อุโบสถเนี่ยเห็นไหม Herokung เห็นไหมครับว่าเป็นศิลปะเนี่ยพระราชนิยมในล้นเกล้ารัชกาลที่สามเลยนะ
แต่ไม่มีช่อฟ้านะฮะ
ใช่ครับผมเป็นสไตล์เก๋งจีนนะฮะแล้วก็เป็นศิลปะประยุกต์นะฮะมีปูนปั้นนะฮะ
ใบละกา
Herokung ดูรอบๆได้เลยฮะมีสิงห์
มี
นะฮะแล้วก็
เหมือนจะเป็นจีนจีนนะ
และจะมีด้านด้านหลังของ
พระโบสถ
ตรงนี้โดยรอบเนี่ยฮะใช่ครับผมเนี่ยฮะเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบนะฮะ
เดี๋ยวเราไปชมกันที่
ใช่ครับผม
เอ่อพระพุทธมหาจักรพรรดิ
ตอนนี้ ด้านในมีมีคนสักการะอยู่นะฮะเราก็จะให้ดูรอบๆก่อนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับองค์นี้เป็นองค์เป็นองค์ที่สามที่ผมได้มากราบสักการะนะ
ใช่ครับผมเป็น
ก็จริงๆพระมหาจักรพรรดิเนี่ยพระพุทธนิมิตวิชิตมารนะครับก็เป็นองค์ที่หนึ่งนะฮะแล้วก็องค์ที่สองก็จะเป็นเอ่อ
เมื่อวานที่วัดปทุมคงคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับวัดปทุมคงคา
พระพุทธบรมมหาชนกใช่ไหมฮะพระพุทธมหาชนกอันนี้ฮะด้านหลังเนี่ยเป็นเจดีย์ทรงเครื่องขนาดใหญ่แล้วก็เจดีย์ทรงปางอยู่หลังพระวิหารนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับอ๋อเจดีย์ตรงปางอ๋อใช่ใช่
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชม
เป็นพระปางฮะ
พาไปชมภายในเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมเอ่อพระพุทธมหาจักรพรรดินะฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ภายในเนี่ยมีคน
เป็นองค์ที่เป็นองค์ที่สามนะครับที่ผมไปนะฮะมีพระพุทธมหาชนกวัดปทุมคงคา
สักการะอยู่นะฮะ
คือผมโพสต์คลิปหมดแล้วนะครับแล้วก็เอ่อพระพุทธนิมิตวัดหน้าพระเมรุแล้วก็วัดนี้พระพุทธมหาจักรพรรดินะฮะ
เราต้องบอกก่อนว่าที่ใช้คำว่าเป็นองค์ที่สามเนื่องจากว่าเป็นพระประธานในพระอุโบสถ
ที่เก่าแก่มากครับ
นะฮะ ใช่ครับผม
แล้วก็กำลังจะไปที่ หลวงปู่เทียนพระรามันมหาจักรพรรดิสี่ร้อยปีในพระวิหาร
ใช่ครับผม นี่ฮะที่คือความงดงามโดยรอบนะฮะที่เราก็จะถ่ายให้ชมนะฮะ
ประดิษฐานเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
มี วัดนี้เก่าแก่มากนะฮะ
ใช่ครับผม
ระวังน้องแมวครับเยอะมากครับ
นี่ฮะด้านหน้าติดถนนวุฒากาศนะฮะ
ใช่ครับ
นี่จะเห็น
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมว่า
จะสังเกตเลยว่า
พระพุทธรูปเอ่อพระพระพุทธรูปปางมหาจักรพรรดิเนี่ยมีความงดงามและเก่าแก่และมี พุทธลักษณะงดงามยังไงนะ
ได้ครับเดี๋ยวเราดูดูดูรอบๆก่อนนะฮะด้านข้างนี้มีพระพุทธรูปอีกจุดหนึ่งนะฮะพัทธสีมานะฮะพระอุโบสถในวันที่สิบเก้าเมษายนพศสองสามแปดห้าด้วยนะครับสองพันสามร้อยแปดสิบห้านะฮะ
เดี๋ยวไปเจออีกทีครับ ใช่ครับเพราะ ตอนตอนรอบๆก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานนะ
ใช่ครับผม เนี่ยฮะวัดแห่งนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผม
พระพุทธมหาจักรพรรดิครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในพระอุโบสถนะฮะ
ได้ครับยังไง
เกี่ยวกับจีนเลยนะครับศิลปะจีน
อันนี้คือหกลกซิ่วนะครับคือสัญลักษณ์แห่งความมงคลฮิรุคุงทราบไหมว่า
ใช่ครับผมซิ่ว
ในสามท่านเนี่ยอันไหนคือฮกฮะ อันไหนคือฮกฮะ
น่าจะ
ฮกคือที่อุ้มเด็กนะฮะ
นี่ครับ
นะฮะแก่ความสุขนะฮะในชีวิตใช่ครับผมลกเนี่ยก็คือขุนนางเนี่ยที่มี
ที่อุ้มเด็กเลยครับ
มีถือคทาอยู่และสวมหมวกเนี่ยฮะด้านบนนะฮะหมายถึงอำนาจวาสนานะครับแล้วก็ซิ่วเนี่ยก็คือ
ใช่
อ่าชายชราเนี่ยฮะที่มีหนวดเขายาวเนี่ยนะฮะ
เนี่ย ใส่สลัด
ที่ถือลูกพือผลท้อนะฮะนี่ฮะถือลูกท้ออยู่นะฮะ
นี่ก็คือเอ่อ
ที่หมายถึงอายุยั่งยืนยาวนะฮะ
จริงๆเนี่ย ผมไม่ค่อย เอ่อรู้เรื่องนี้นะครับผมจะรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ฮิโรคุงครับแล้วก็จิตรกรรมที่สำคัญอีกอันหนึ่ง
แต่ว่าผมไม่ทำ
คืออะไรฮิโรคุงรู้ไหมครับ
รวม สามก๊กครับสามก๊กครับ
สามก๊กครับอ่ะนี่เราจะให้ดูใกล้ๆนะแต่ขึ้นไม่ได้ นี่ฮะสามก๊กนะฮะ
แต่แต่นี่จะมีตรงนี้อยู่นะเราก็จะเข้าไปเจอ
แล้วด้านบนเนี่ยฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชมพูบดีสูตรด้วยนะฮะ
โอ้โหชมพูบดีสุดเลยครับ
ซึ่ง อิงอิงกับพระมหาจักรพรรดิด้านหลังนี่นะฮะ
ใช่ครับ พระพุทธมหาจักรพรรดิเลยนะ
ใช่ครับผมเนี่ยสำคัญเลยนะฮะเนี่ยเป็นศิลปะแบบลูกผสมเลยนะฮะนี่เป็นจีนด้วยนะฮะ
ใช่ครับ วัดนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะ
อันนี้คือแผ่นป้ายมงคลนะฮิโรคุง อันนี้มงคลนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีที่พระพุทธมหาจักรพรรดิ
เนี่ยฮะดูดูดูบานประตูฮะ อ๋อยอดเลยนะครับ นี่ฮะฮิโรคุงครับ มีเรื่องราวของสามก๊กนะฮะ
ต่างๆ
แล้วก็มีรามเกียรติ์นะฮะและเดี๋ยวคุณพ่อจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีนะครับ
ด้านหน้านะฮะว่าไปดูด้านหน้าไป ต้องขออนุญาตพี่นะฮะ อ๋อเนี่ย องค์องค์นี้มีความแตกต่างคือเครื่องทรงนะฮะ
คือถอดได้เลยนะ
เครื่องทรงเนี่ยถอดได้นะฮะ
ดูพระพักตร์ครับ
เครื่องทรงเนี่ยถอดได้เลยนะ
ตั้งแต่ที่ผมเห็นมาองค์เนี่ยเนี่ยงดงาม มากเลย
เนี่ยฮะนี่ครับคือ รัชเกล้ารัชกาลที่สามนะฮะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะผู้
เดิน
บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้นะฮะจิรุคงคือกราบสักการะเลยครับ
ตรงนี้แหละ
ท่านเป็นบิดาแห่งการค้าไทยนะฮะแล้วก็บิดาแห่งการแพทย์แผนไทยด้วยนะฮะ นี่ฮะบูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะ ครั้งสำคัญเลยนะฮะจิรุคงครับ อธิษฐานด้วยนะครับท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถ
นี่ครับ มีมีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะ
ฮิรุคุงจำได้ไหมฮะว่าเงินผงแดงที่ทำให้ประเทศไทยเรารอดจากการถูกล่าอาณานิคมครั้งสำคัญเนี่ย
อ๋อ ใช่ครับผม
มาจากพระบารมีของ พระองค์ท่านนะที่เราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะ
ผมเตรียมอันนี้มาด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอน เอ่อเรากราบสักการะและพาชมเลยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราอาจจะอาราธนาก่อนนะครับผม
ครับท่านผู้ชมเราเอ่อกราบสักการะเสร็จแล้วนะครับอ่านี่นะครับคือองค์เอ่อ พระมหาจักรพรรดิเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
พระพุทธมหาจักรพรรดิครับที่ประดิษฐานอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อถ่ายรูประหว่างคลิปก็ได้ครับ
ใช่ครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเนื่องจากมีผู้ผู้มีจิตศรัทธาแวะเวียนเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะฮะก็จะมี
ใช่ครับก็จะมีเอ่อผู้มีจิตศรัทธาหมุนหมุนเวียนเลยนะครับ
ผู้มีจิตศรัทธาแวะเวียนมา ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้นะครับผมจิตศรัทธามาก ผมกับคุณพ่อเนี่ยมีจิตศรัทธามากที่สุดเลยนะครับแล้วผมก็อยากมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเอ่อในวัดนี้เนี่ยมีพระพุทธมหาจักรพรรดิเลยนะครับเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่เลยครับ
ฮิโรคุงสังเกตดูนะครับว่าเป็นพระพักตร์นั่นเนี่ยเป็นพุทธศิลป์เนี่ย
ชมครับ สุโขทัยครับ
สมัยสุโขทัยนะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าผมได้ศึกษาเกี่ยวกับ
มีความมีความพิเศษคือเครื่องทรงเนี่ยสามารถถอดได้ใช่ไหมครับผม
มาถอดได้ครับแล้วผมก็ศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธรูปนะครับฉะนั้นเราก็ควรมา ศึกษาอย่างผมกับคุณพ่อนะครับแล้วก็มากราบสักการะด้วยนะครับ
ฮิโรคุงฮิโรคุงครับในสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่สามเนี่ยมีสิ่งหนึ่งนะฮะที่เป็นสิ่งที่
ก็เป็นสิริมงคลนะ
ได้รับอินอินทรคตินะฮะหรือว่าคติของพระอินทร์นะฮะฉะนั้นจะมีการสร้างยอดกุฎาคารยอดมังกุฎนะฮะปรากฏขึ้นในสมัยของพระองค์ท่านนะฮะ และพระองค์ท่านเนี่ยได้ใช้เนี่ยฮะ ฮิโรคุงครับคืออะไรครับพระมหามงกุฎนะฮะ ไปไว้บนยอดอ่า
พระมหามงกุฎเคยไปอยู่บนยอดเอ่อพระปรางวัดอรุณเลยนะครับ
นพศูนย์นะพระปรางวัดอรุณนะ
พระปรางวัดอรุณนี่ประประดับด้วยเอ่อแก้วนะครับ
นะฮะ ใช่ครับผมซึ่งสื่อความหมายถึงยอดไพชยนต์เหนือเขาพระสุเมรุนะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะ
ด้วยชาม ใช่ครับ
ตอนนี้มีคนแวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมให้คุณพ่อถ่ายรูปตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราก็จะ ได้ครับผม มาครับผมเพื่อไม่เป็นการรบกวนท่านอื่นนะฮะเราก็จะถ่ายรูปไป นะครับผม
ว่าผมมีจิตศรัทธามากเลยนะ
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวมีจุดอื่นไหมครับคุณพ่อ
ไม่มีครับผมเพราะว่าจุดจุดอื่นนะฮะ
น่าจะไม่มีนะเพราะว่า มีจุดเอ่อพระพุทธเจ้าองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดินะครับ
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะฮะแล้วก็เป็น พุทธศิลป์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ประดิษฐานอยู่นะเอ่อพระอุโบสถเลยนะครับ
ใช่ครับฮิโรคุงครับ
อยู่ในพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมแบบเงียบๆนะครับเพราะว่าเอ่อเรานะครับ ให้ท่านผู้ชมดู
ไป ชมใกล้ๆนะชม
ครับตอนนี้เราอยู่ด้านหลังแล้วนะ
ใช่ครับผม
ผมจะให้ชมแบบ
นี่ความละเอียดของฐานนี่นี่คือความละเอียดของฐานนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็เครื่องทรงเนี่ยท่านถอดได้นะครับแล้วก็ที่มงกุฎเนี่ยครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับที่
ใช่ครับผมเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดเกล้าให้เชิญพระมหามงกุฎของพระประธานนะฮะ
ไปไปไว้ที่พระปรางวัดอรุณเลยนะครับ
ไปไว้บนยอดนะฮะ นพศูนย์นะของพระพระปังพระปางวัดอรุณเลยนะฮะ ใช่ไหมฮะซึ่งสื่อถึงความหมายของยอดของวิมานไพชยนต์นะฮะ
เพราะว่าผมจะให้
เหนือเขาพระสุเมรุนะฮะตามคตินะฮะ
ผมจะให้ชม
อินทรคตินะฮะนี่คือความงดงามโดยรอบนะฮะ
แค่ เอ่อ องค์พระ องค์พระพุทธรูปนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าเนื่องจากมีคนมาสักการะเยอะนะฮะ
นี่คือพระพุทธเจ้าองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิเลย
นี่ฮะ ใช่ครับผมนี่คือเครื่องทรงต่างๆนะฮะมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความงดงามมากๆเลยนะครับพี่ลูกคงครับ
ใช่ครับ แต่ผมไปข้างหน้าผมก็จะไม่สามารถพูดได้นะครับเพราะว่าผมได้ชมแต่องค์พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่า มีผู้มีจิตศรัทธามากราบสักการะแล้วก็
ได้ครับผมและเดี๋ยวฮิโรคุงจะไปบอกรายละเอียดอีกทีในท้ายคลิปนะครับผม
เดี๋ยวผมจะไปให้ถ่ายข้างหน้าให้ดูครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับผม
สามารถตัดเสียงได้
ฮีโร่ดูที่ที่พระพร ฮีโร่ดูพระพร เห็นไหมฮะเครื่องทรงของท่านนั้นถอดออกได้ ฮีโร่คงเครื่อง เครื่องแต่หน้ามาง่าย ใช่ เราจะเห็นได้ว่า พระพุทธมหาจักรพรรดิเนี่ย พระพักตร์ท่านเป็นศิลปะสมัยสุโขทัยนะ
ใช่ครับ มีความอ่อนช้อย
ดูถ่ายด้านด้านตรงด้านตรง
และงดงามมากเลย
มีพระธรรมรงค์ด้วยนะดูด้านตรงดู
ใช่ครับด้านบนนะ
ใช่ไหมฮะ
เครื่องทรงมหาจักรพรรดิเลยนะ
ใช่ครับผม พุทธลักษณะที่งดงามมากนะฮะ
เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ
ฮีโร่คงดูร่วมทำบุญไป
เดี๋ยวผม
วันนี้เราบริจาคไปแล้ว
อ๋อ องค์นี้คือเอ่อ
นี่ไงพระโหเหรียญเจ้าสัวพระพุทธมหาจักรพรรดิ
พระพุทธมหาจักรพรรดินะ
เนื้อทองแดงลมมันปู
ใช่ครับเนี่ยครับ แล้วก็เราได้มากราบสักการะนะฮะเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มน้อยลงผมก็จะพาชมแล้วนะครับ
อยู่กับล้นเกล้าเจษฎาบดินทร์ด้วย
นี่คือพระพักตร์ ประดิษฐานอยู่เลยนะครับพุทธลักษณะงดงามมากเลยนะครับ พระคาถามหาจักรพรรดิครับ ของหลวงปู่ดูนะ ตอนนี้คุณพ่อได้กราบสักการะ
ในความกรุณา ข้าพเจ้าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะ
นี่ครับ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวข้าพเจ้าและครอบครัว
รัชกาลที่สามนะครับ
ศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ พุทธศาสนา
สังเกตที่เครื่องทรงครับจะมีความละเอียดและงดงามมากๆนะครับ นี่ท่านประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับผมเป็นพระประธานในพระองค์
คือเก่าแก่และงดงามมากเลยนะ ผมต้องขอให้ท่านผู้ชมมาจริงๆเลยนะฮะเพราะว่า น่าจะได้เป็นสิริมงคลของชีวิตครับองค์นี้ผมบริจาคเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับว่า ได้มาเช่าบูชานะ เดี๋ยวผมจะกราบสักการะนะครับ
ส่วนผู้มีจิตศรัทธานะฮะได้ ให้มากราบสักการะแล้วก็ร่วมบริจาคทรัพย์ทำบุญได้นะฮะ นี่ฮะ
ใช่ครับท่านผู้ชมก็สามารถมาทำบุญกับผมได้นะครับจะเอ่อเหมือนร่วมทำบุญจากวัดนะครับ
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมลูก
ใช่ครับพระพุทธมหาจักรพรรดินะ
ก็จะได้เหรียญนะฮะ
ใช่ครับวันนี้ก็ขอกลับลาเลยนะครับเพราะว่ามีจุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญแล้วก็ชาวพุทธควรมากราบสักการะเลยนะ
ได้ครับผม ได้ครับผมแล้วไว้พบกัน
คุณพ่อชอบไหมครับเนี่ย
ก็คุณพ่อมาเพราะว่าคุณพ่อศรัทธาและอย่างหนึ่งอย่างที่คุณพ่อบอก พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะฮะสองร้อยสามสิบแปดปีในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย ทุกพระองค์เนี่ยล้วนแล้วแต่มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญใช่ไหมลูก
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ ศาสนาเนี่ยวัดวาอารามต่างๆเนี่ยพระมหากษัตริย์ทนุบำรุงด้วย
พระพุทธรูปเก่าแก่ล้วนมีคุณค่านะฮะถ้าเรามากราบสักการะก็จะเป็นมงคลนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เหมือนเราได้กราบสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พ่อพ่อกับ Herokung ตระหนักในในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เสมอใช่ไหมลูก
ใช่ครับโดยเฉพาะพระพุทธเจ้านะครับผมศรัทธามากๆแล้วก็พระมหากษัตริย์ด้วยนะครับผมศรัทธาทุกพระองค์เลยนะ
ได้ครับผม ได้ครับไว้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะฮะและประทานพรให้ Herokung นะครับผม
ครับถ้าท่านผู้ชมอยากมากราบสักการะก็มาได้เลยนะครับเหมือนผมเลยนะฮะ
แล้ว ครับผม
ผมขอแนะนำแค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ